นะ วันนี้นะผมได้ยินข่าวแล้วไม่สบายใจแล้ววันนี้ผมจะไม่ต้องไลฟ์ นะเพื่อ เหมือนหมานะเนี่ย คอยเห่าเตือน นะว่าวันนี้มันกำลังจะปล้นชัยชนะประชาชนกันอีกแล้ว พยายามจะผลักดันให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล แล้วก็สลับขั้วดันให้เพื่อก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ถ้าทำแบบนั้นนะชิบหายแน่ประชาธิปไตยประเทศนี้ พรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นนายกเนี่ย แล้วจะเลือกตั้งไปทำไมพี่น้องประชาชน หลายคนนะ เพื่อจะไปกากระบาดสองที่นะ บนกระดาษสองแผ่นเนี่ย เขาหมดเงินเป็นพันๆบาทยอมเดินทางไปเสียเวลาไปเป็นวันเพื่อเวลาที่เขาจะใช้ปากกา กากระบาด ลงบนกระดาษสองแผ่น ในเวลาไม่เกินสิบวินาทีเนี่ยนะครับ เขาลงทุนกันเป็นวันๆ นะดังนั้นพวกมึงพอกันได้แล้ว นะ แล้วนั่นเกิดครั้งนี้ต้องทำให้มันถูกต้องแต่ครั้งนี้ครั้งหน้ามันจะถูกต้องแต่ถ้าครั้งนี้มึงยังบิดเบี้ยววันนี้ครั้งหน้าก็เบี้ยวเหมือนเดิม ดังนั้นผมหวังว่าเพื่อไทยนะอย่าแทงหลังเพื่อนนะ ต้องยืนการไปเลยว่านายกต้องพิธาเท่านั้น เพื่ออะไรครับเพื่อการเลือกตั้งข้างหน้าถ้าคุณได้ที่หนึ่งคุณก็คือนายกเหมือนกัน นะครับไอ้ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกัน ครับ คุณอย่าไปเห็นดีเห็นงามกับการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย คุณก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยคุณก็เคยตั้งรัฐบาลในค่ายทหารสร้างสรรค์งูเห่ามาตำนานงูเห่าก็เกิดจากไอ้พรรคนี้แหละประชาธิปัตย์นี่แหละ นั้นอย่าอ้างเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา นะครับมึงเคยตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเนี่ย วันนี้ยังไม่รู้จักสำนึกผิดอีกเหลือพรรคต่ำสามสิบแล้ว นะครับยังไม่รู้ตัวนะครับถ้าวันนี้ยังยืนการอยู่แบบเดิมนะรอบหน้ามึงเหลือไม่ถึงสิบกูรับประกันได้ จะดีจะชั่วนะมันก็มาแบบนี้แล้วนะให้ประชาชนได้ลองดูนะเราจะได้เรียนรู้ ใช่ไหม วันนี้ถ้าเกิดการเลือกเรียนรู้เนี่ยว่าถ้าเราเลือก คนมาแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งจะต้องเป็นนายกนะ แล้วถ้าเกิดเขาบริหารดีก็แสดงว่าเรามาถูกทาง ถ้าเขาบริหารไม่ดีประชาชนจะได้ระวังเลยเฮ้ยวันนี้จะเลือกใครมึงต้องคิดเยอะๆแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดพรรคไหนมีสสมากคนนั้นคือนายกนะ ประชาชนจะได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดแต่วันนี้ถ้ามึงตั้งรัฐบาลกันแบบนี้พวกกูไม่รู้เลยกูจะเลือกใครดีเพราะกูก็ไม่รู้ว่ากูเลือกแล้วใครจะได้เป็นนายก เออ ดังนั้นพอแล้วนะไอ้วิธีการที่มีผู้มีบารมีนอก นะวงนอกที่แอบเจรจาหลังไมค์ล็อบบี้หน้าล็อบบี้หลังพวกมึงพอเถอะวะ นะ กูเหนื่อยก็เกินกับการเมืองประเทศนี้นะ วันนี้เอาแบบนี้แหละถึงแม้พิธาจะอายุน้อยจะประสบการณ์น้อยก็ช่างมัน แต่ประชาชนรู้แล้วนะว่าการเลือกตั้งนะเปิดเทคะแนนให้ใครคนนั้นคือนายก เขาจะได้เทคะแนนกับคนที่เขาคาดหวังว่าจะได้เป็นนายกแต่ไม่ใช่ว่ากูมีสิทธิ์แค่กาคะแนนลงแล้วกูก็ไม่รู้ใครจะเป็นนายกนะ มันควรจะเริ่มต้นประชาธิปไตยที่แข็งแรงได้แล้ว วันนี้นะผมฟังข่าวมาเนี่ยเช้าเนี่ยหนาหูมากว่าพิธาจะถูกแทงหลัง มีการหลุดโผใหม่ออกมาอีก นะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลสูตรที่ไม่มีก้าวไกล พวกมึงนี่อย่าสกปรกกันนักเลยนะครับ นะและไอ้ความคิดที่จะไปตัดสิทธิพิธาก็อย่าทำเลย นะครับมันทุเรศ นะมันทุเรศจริงๆนะถ้าพิธาจะถูกตัดสิทธิ์ด้วยกติกาที่มันแบบเขียนโดยโจรเนี่ยนะ นะอย่าทำเลยครับขอร้องนะพวกเราพี่น้องช่วยกันตะโกนนะครับอย่าทำสกปรกแบบนี้ วันนี้คุณรู้เปล่านะว่าถ้าคนวงในรู้เลยว่างานนี้นะเขาแทงกันแล้วว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกอะนะ วันนี้มีคนจับอะ เพราะพิธาไม่ได้เป็นนายกท้าผมมาหนึ่งล้านบาทอะ เออเพราะเขามั่นใจว่า ประเทศนี้นะ พิธาไม่ได้เป็นนายกแน่ แล้วไม่นั้นไม่พอนะถูกตัดสิทธิ์เอาซะด้วยนะครับ เออ คุณบอกไม่ไม่เพื่อไทยไม่ยอมหักหลัง เพื่อไทยไม่ยอมประกาศยืนยันว่ายังไงต้องพิธาเท่านั้นถ้าเกิดว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกขอเป็นฝ่ายค้านอยู่กับพิธาเนี่ย ไอ้ความคิดอัปรีที่จะไปตั้งรัฐบาลสูตรเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ยครับ มันจะได้จบไป <coughs> นะครับ นะ ผมไม่อยากรับคำท้ามากแต่ผมก็กลัวเสียตังค์นะ เพราะประเทศนี้นะแม่ง เออนะ เอาไหมลงขันใช่ไหม หนึ่งล้านบาทเดี๋ยวผมให้ผมรวมเงินประชาชนหนึ่งล้านสู้คุณ ไอ้พวกเราต้องช่วยกดดันต่อนะครับอย่ายอมนะครับเราแผ่วเมื่อไหร่นะแม่ง เล่นเกมชั่วแน่ วันนี้ผมต้องการเลยว่าการเมืองไม่ว่าไงแต่พรรคอันไหนที่ได้อันดับหนึ่งต้องเป็นนายกก่อน นะครับการเมืองประชาธิปไตยจะได้เข้มแข็งสักทีไม่งั้นแม่ง ก็เล่นกันแบบเนี้ยและไอ้พวกที่แม่งชอบตั้งสูตรพิสดารน่ะ นะครับ มันวิ่งกันฝุ่นตลบอยู่ตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าเมื่อวานนี้ทั้งกลางเย็นทั้งคืนเมื่อคืนที่ผมหายไปทั้งคืนนี่นะครับ มา เออ วันนี้พวกเราเนี่ยมั่นใจว่าในชัยชนะอย่าลืมนะว่าเราไม่ได้คนเป็นถือด้ามมีดนะ นะครับ นะ ไอ้คนถือด้ามมีดวันนี้มันยังไม่ยอมปล่อยมีด เออ นะ นั้นระวังครับเพราะว่าเขา ยกข้ออ้างเรื่องเนี่ยอย่างไอ้เมื่อกี้ที่มาบอกล้มเจ้าเนี่ยมา หนึ่งหนึ่งสองนี่ครับ พิธาเป็นนายกก็เหมือนหมายความว่าจะแก้ได้ เพราะเขามีแค่ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง นะครับเขาแค่ได้สิทธิ์ในการเป็นนายกแต่เขาไม่ได้สิทธิ์ในการแก้หนึ่งหนึ่งสองนะ เพราะหนึ่งหนึ่งสองต้องไปเถียงกันในสภา นะ ดังนั้นมึงอย่ายกหนึ่งหนึ่งสองมาตอนนี้มันไม่ใช่เวลา หนึ่งหนึ่งสองไม่เกี่ยว เพราะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต่อให้พิธาเป็นนายกถ้าสสในสภาไม่ยกมือให้ มันก็ไม่ผ่านนะ ใช่ไหมพิธาก็มีแค่ร้อยห้าสิบเอ็ดเขาไม่ได้มี สามร้อยใช่เมื่อไหร่เรา ฉะนั้นหนึ่งสองต้องไปคุยในสภาไม่ใช่เวลาคุยเวลานี้ เวลานี้คือคุยกันว่าเฮ้ยวันนี้ใครจะเป็นนายก เออ อ่า แล้วไอ้พวกที่มาตีรวมแล้วหนึ่งหนึ่งสองไม่ยกให้ไม่ว่า พวกมึงครับ ขณะพวกมึงบอกว่ามึงรวมตัวกันจะแก้รัฐธรรมนูญมึงแก้ไม่สำเร็จเลย ไอ้รอบที่แล้วเนี่ย ที่ตกลงร่วมรัฐบาลเพราะเขารับปากจะแก้รัฐธรรมนูญขณะเขารับปากมึงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเขายังทำไม่สำเร็จเลยเขายังไม่แก้เลย และนี่นะไม่รู้กี่พรรคต้านเนี่ยดังนั้นผมก็เชื่อหนึ่งสองแก้ไม่สำเร็จหรอก แต่อย่าเอามาเป็นเหตุอ้าง ที่จะสกัดไม่ให้พิธาเป็นนายก เอออ่า แล้ววันนี้นะพิธาต้องเป็นนายกก่อน นะครับ เพราะว่าท้ายสุดกฎหมายทุกฉบับ จะต้องเป็นความเห็นชอบร่วมกันของสภา ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่ง เวลาประชุมสภาเขามีสสต้องห้าร้อยคน ต้องสองวาระสามวาระนู่น และยังต้องให้สวร่วมเห็นชอบอีก นะ ดังนั้นเลิกสักทีนะครับอย่าดึงสถาบันลงมาอีกเลยนะครับ วันนี้นะครับ เด็กๆ เขากำลังโกรธแค้น เขาไม่ได้โทษพวกคุณเลยนะ เขาไม่โทษไอ้แก่ที่ไปกลั่นแกล้งนะเขาโทษสถาบัน เพราะไอ้พวกไอ้แก่ที่ไปจัดการกับเด็กๆอ้างสถาบันไปจัดการเขา เมื่อเช้าผมดูข่าวน้องอายุสิบห้า ที่ผดขึ้นเต็มหลังเต็มคอนะ ถูกจองจำมาสี่สิบห้าสิบวัน นี่ก็เคยฝีมือใครฝีมือไอ้แก่หรือเปล่า เออ นะ วันนี้นะอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้สถาบัน นะครับ ขาดความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ จะต้องถูกทำลาย ความศักดิ์สิทธิ์จะต้องเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาครับ ไม่ได้เกิดจากการบังคับ ถ้าคนก็มีศรัทธานะ นะครับ เขาก็เคารพกราบไหว้ วันนี้นะ ต้องสร้างความศรัทธาครับ ไม่ใช่สร้างความกลัวครับ พระเกจิอาจารย์ดังๆหลายๆองค์เนี่ยครับ ทั้งพระปลอมพระแปมเนี่ยครับ มันเกิดจากประชาชนศรัทธาจึงแห่แหนไปกราบไหว้ ไม่มีใครบังคับใครไปไหว้พระได้นะครับ ถ้าคนเกิดความศรัทธาขึ้นเมื่อไหร่นะไกลแสนไกล นะปีนเขา เดินเท้าเขาก็ไป ฉะนั้นวันนี้นะผมว่าผู้ไอ้ไดโนเสาร์กำลังเข้าใจผิดแล้วว่าการสร้างความศรัทธานะ และคุณจะใช้กฎหมายสร้างความศรัทธาเป็นไปไม่ได้ นะครับ เออ นะ แล้วมึงจะเอากฎหมายมาบีบบังคับ ให้คนศรัทธามันเป็นไปได้ไงวะ อ่าวันนี้ต้องเปลี่ยนดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ผมว่าผิดทาง ไม่มีทางเลยครับ นะและยิ่งกว่าคนรุ่นผมเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยเนี่ย คุณควรจะต้องคุยกันได้แล้ว ถ้าคุณยังไม่คุยยืนการนะครับ มันอาจจะไม่มีโอกาสได้คุยนะ วันนี้ต้องคุยกัน หนึ่งหนึ่งสองก็ต้องคุยกัน ถ้ายังยืนกระต่ายขาเดียวนะวันหนึ่งพวกคุณหมดพลังต้านเมื่อไหร่นะไม่มีการคุยแล้วนะวันนั้นจะอยากจะคุยก็สายไปแล้วนะเว้ย เออ คนยิ่งดูถูก ทำไมคนก็ถึงดูถูกอ่ะ เออต้องแก้ตรงโจทย์นะครับต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ คุณมาแก้ปลายเหตุมันจะสำเร็จได้ไง อะ คุณคุยนะคุณต้องกล้าพูดให้หมดเลยคุณกล้าพูดไหมล่ะ วันนี้ผมนึง เห็นด้วยกับการที่เฮ้ยวันนี้เชียร์มีการคุยกันทันทีไม่งั้นบ้านเมืองวุ่นวายต่อไปเรื่อยๆ นะครับ คนที่อยู่ในท่ามกลางสายตาเนี่ยมันยากมากที่จะหนีพ้นคำวิจารณ์ ผมอยู่ตรงนี้ผมก็โดนทุกวันไม่เห็นนะ เพราะการก้าวเข้ามายืนอยู่ตรงท่ามกลางสปอตไลท์ มันก็ต้องมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใช่ไหมแต่ผมจะหลีกเลี่ยงการถูกวิจารณ์บนโลกออนไลน์ได้คืออย่าโผล่มาบนโลกออนไลน์ แต่วันนี้ผมโผล่มาเลี่ยงไม่ได้ นี่ก็มีไอ้แหลมนี่เข้ามาใช่ไหม เออ นะ